สวัสดีค่ะ ทุกๆคน พี่หมอเอ นางฟ้าพยากรณ์หรือพี่หมอเอโชคชัย 4 นะคะ วันนี้มีเรื่องดีๆมาบอกกล่าวนะคะ ทุกคนเลย ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง YouTube ก็ชื่อว่า ดูดวงดีๆไพ่ยิปซีกับพี่หมอเอโชคชัย 4 ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กดแล้วขอให้ร่ำรวยเงินทอง อายุวันโนสุขังพลัง มีสตังค์เยอะๆทุกคนนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วย ชื่อช่อง ดูดวงดีๆไพ่ยิปซีกับพี่หมอเอโชคชัย 4 ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงชีวิตครอบครัวความรักสมหวังนะคะ พี่หมอเอมีเรื่องจะบอกก็คือปีนี้ 2024 นะคะ 2567 เป็นปีมะโรง คนที่เข้าชงคงไปแก้ชงกันหมดแล้ว ก็คือคนที่เกิดปีจอ ปีมะโรง ปีฉลู ปีมะแม ก็ไล่ลำดับนะคะ ปีนี้ <coughs> เป็นปีมะโรง คนที่เข้าชง 100% ก็จะเป็นคนที่เกิดปีจอค่ะ 100% นะคะ ปีมะโรงค่ะ เจ้าของปี 75% นะคะ ปีมะแมนะคะ 50% ชงร่วม และปีฉลู 25% ทุกคนคงไปแก้ชงแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าชงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อันนี้ปาเข้ามาครึ่งปีแล้วค่ะ ครึ่งปีแล้วใจเย็นๆนะคะ รู้ว่าเหนื่อย หนี้สินเงินทอง สุขภาพร่างกาย เหน็ดเหนื่อย กุ้มอกกุ้มใจ เครียดเรื่องเงินทอง เดี๋ยวปีหน้านะคะ ออกชงกันแล้วนะ จอฉลูมะโรงมะแม วันที่ 29 เดือนมกราคมนะคะ เดี๋ยวออกชงแล้วถอยหลังเลยนับถอยหลังเลยนะคะ เราจะเคาน์ดาวน์ปีใหม่กันแล้วอีก 6 เดือนนี้ไวมากปีนี้นะคะ ก็ทำใจให้สบายนะคะ ไม่ต้องเครียดยังไงปีหน้าดวงดี เดี๋ยวมาดูปีนี้นะ พี่หมอจะบอกนิดนึง ปีนี้เป็นปีมะโรงใช่ไหม คนที่เขาดวงดีปีนี้นะคะ เฮงๆรวยๆเลย แล้วก็ชื่นอกชื่นใจก็คือคนที่เกิดปีละกา เพราะมะโรงกับละกาเป็นมิตรกัน คนที่เกิดปีชวดค่ะ ปีนี้การงานโดดเด่นดีได้งานได้เพื่อนใหม่ ความรักอะไรก็เริ่มดีแล้วนะคะ ปีนี้ปีชวดแต่สุขภาพระวังหน่อย ภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยพี่หมอก็ปีชวดเหมือนกันก็คือ ก็ไอคอแคกๆนะคะ อันเนี้ยเห็นไหมพูดแล้วไอเลย แล้วก็ปีที่ดีปีนี้ก็คือปีวอกนะคะ ปีนี้เฮงๆรวยๆนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือไปได้เรื่อยๆ แต่เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจเงินทองอดทนนะคะ ถ้าอยากให้ดีขึ้น พี่หมอแนะนำไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ถ้าเราไม่มีเงินไปซื้อของใส่บาตรหรือไม่มีเงินทำบุญ พี่หมอขอแนะนำว่าให้ สวดมนต์นั่งสมาธิใส่บาตรสวดมนต์ค่ะหนังสือสวดมนต์มีหรือเปิดช่องพวก YouTube ก็ได้นะคะบทสวดมนต์พาหุงมหากาบทธรรมจักรบทยอดพระกันบทพระคาถาชินบัญชรบท อิมัสมิงเยอะเลยค่ะสวดมนต์นะคะพี่หมอเองก็สวดเหมือนกันนะคะใจเย็นๆนะคนที่ปีชงปีนี้จอฉลูมะโรงมะแมเดี๋ยวก็จะออกชงแล้วนะคะในช่วงวันที่29มกราคมตรุษจีนค่ะแล้วก็จะเฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆเลยนะคะส่วนปีหน้านะคะคนที่เข้าชง <coughs> ขอกระแอมหน่อยค่ะปีหน้าคนที่เข้าชงนะคะใน 2568 พอวันที่ 29 มกราคมฉลูจอมะโรงมะแมเขาออกชงใช่ไหมคนที่เข้ามาชง tag team ปีหน้าก็จะเป็นปีหน้าเป็นปีอะไรปีมะเสงงูเล็กเพราะฉะนั้นคนที่เข้าชงปีหน้า 29 มกราคม 2025 ก็คือ 2568 นะคะคนที่เข้าชงก็คือปีหน้าหนักหน่วงหน่อยเนาะปีกุลหมูค่ะปีกุลหมูนะคะแล้วก็รองลงมาเจ้าของปีอีกค่ะปีมะเสงนะคะ 75% เมื่อกี้กุลหมูชง 100% 75% ก็คือคนที่เกิดปี มะเสงเจ้าของปีและ 50% ก็คือปีขานนะคะ 25% ก็คือปีวอกอันนี้พี่หมอก็อยากแนะนำฝากบอกบุญอย่าลืมไปแก้ชงหลังตรุษจีนนะคะแต่ก็อย่าเลย 13 เมษายนของปี 2068 นะคะ 2568 อย่าเกินนะคะพยายามแก้ชงในช่วงของเดือนตรุษจีนให้แบบว่าไหว้ตรุษจีนวันนี้แล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้ไปแก้แต่อย่าเลยวันที่ 13 เมษายนเพราะมันเข้าปีใหม่ไทยนะคะด้วยรักและห่วงใยแต่ที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมทำบุญทำทานนะคะสวดมนต์ไหว้พระการนั่งสมาธิเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยอย่าลืมนั่งสมาธินะคะชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนเดี๋ยวพี่หมอจะมาต่อภาค 2 นะคะในช่อง YouTube ดูดวงดีๆไพ่ยิปซีกับพี่หมอเอโชคชัย 4 นะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยแล้วก็ขอให้คนที่กดไลค์กดแชร์มีอายุมีวันโนมีสุขขังมีพลังมีธนสารสมบัติพิพัฒน์พูนผลแล้วก็ขอให้มีสตังค์เยอะๆนะคะหมดหนี้หมดสินนะคะขอบคุณค่ะ